คือภาณุมันเซอร์ไพรส์ 17 Pro Max ทิมผู้ชายเปย์เราขนาดนี้ยอมไม่ได้
ไอ้เฟ่พูดมาได้ไงวะ
ก็เลยจะซื้อกลับ
ให้ด้วยความรักไงล่ะ
ไป
ไปไหนกันเนี่ย เอาไปกินข้าวกันเหรอไปด้วยดิ
คลิปไง
เดี๋ยวหนูกันออกกันออกกันออกหนูต้องกัน
ถ้างั้นใช่ถ้างั้นต้องช่วยพี่โลออก
พี่เอกไปเดี๋ยวเราไปไอ้นี่ไปเดี๋ยวหนูพาไปเที่ยวไป
มี 17 Pro Max สีส้ม 512 ไหมคะ
17 Pro Max สีส้ม 512 มีไหมคะ
เพราะหาไม่ได้เลย
ไม่คุณหาในตอนเนี้ย
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ทำงานกันเป็นขบวนการนะคะ คือวันนี้นะคะ เรามีอีเวนต์กันเรื่องมันสืบเนื่องมาจากคลิปนี้ค่ะนี่
ผมซื้อให้คุณครับ แกะดูครับ
ถามจริง
คือฉันอยากเบะปาก
เขาอวดแฟนกันอะเนาะ
คือหล่อนแฟนซื้อให้ฉันซื้อเองไง
แฟนให้ฉันซื้อเอง
ฉันซื้อเองไง
ฉันพาเธอไปซื้อไง
โอเค
นี่ทุกคนคือภาณุมันเซอร์ไพรส์ 17 Pro Max ทิมเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ผู้ชายเปย์เราขนาดนี้ยอมไม่ได้
ไอ้เฟ่พูดมาได้ไงวะ
เอ้า
อยากมีผู้ชายมาเปย์บ้าง เปย์ผู้ชายมาทั้งชีวิตแล้ว
ขอ sugar daddy คนหนึ่ง
ขอคนนึง ด่วน
นั่นแหละก็คือภาณุมันเปย์มาใช่ไหมทีนี้ก็เลยจะซื้อกลับเพราะว่ามันจะได้ไม่เฮ้ยเป็นบุญคุณโน่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้
ไม่ใช่บุญคุณหรอก
เขาให้ด้วยความรักไงล่ะ
ด้วยความเกรงใจ
มาแน่ เซอร์ไพรส์ไม่รู้กี่อย่างบอกเกรงใจเบสพูดว่ารักก็พูดว่ารักเลยอะ
รักไปจบ
สีส้มสวยมากเลยแหละ iPhone 17 Pro Max เดี๋ยวเราไปซื้ออีกเครื่องนึง
รักหรือไม่รัก
พูดตามผมนะรอเรือ
รอเรือ
ไม่หันอากาศ
ไม่เห็นอากาศ
กอ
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 ไก่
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 อ่านว่า
กับ เฮ้ยไปทุกคนเราไปกันดีกว่าเฮ้ยแต่คุณผมจะบอกว่ามันหายากมากนะ
หายากเลยวันนั้นสีส้มเต็มเลยแต่ว่าพี่เอกได้อยากได้กี่กะ
ไม่แต่นะวันที่แบบนางไปซื้อนางบอกว่าไม่มีเลยทั้งห้างจากที่ผมเดานะมันเหมือนเป็นช่วงแบบช่วงนี้สีส้มแบบเข้าเยอะอีกช่วงหนึ่งกลายเป็นอีกสีหนึ่งแล้วไม่มีสีส้มแล้ว
ใช่ใช่ใช่เขาเยอะ เพราะว่าอาทิตย์ที่ฉันซื้อสีส้มฉ่ำมาก deep blue deep blue หมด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 
เอ อใช่ แต่ของนางบอกว่าสี deep blue เต็ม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 แต่ส้มหมด
ถ้างั้นเครื่องวันนี้หนูขออีกเครื่องนึงได้ปะ
ได้ดิเดี๋ยวพาไปผ่อน คือวันนี้อาจจะต้องไปหลายห้างเลยนะเพราะว่าบอกเลยว่า
ตามหาหรอ
มันหายากใช่เราต้องตามหากันนิดนึงมันไม่สามารถมีอะไรมาได้ง่ายๆบอกเฮ้ยแต่เราอาจจะโชคดีไง
บอกไปหลายห้างมาบ่าย 3
ออกกำลังกาย
ไปไหน
ตกใจถ่าย TikTok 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 ถ่าย TikTok
ดูกลับบ้านดูกลับบ้าน
ไปกินข้าวกันไหมเนี่ยที่แต่งตัวว่าจะไปห้างกินข้าวกันเปล่า
ใช่เขาจะไปกินข้าวแต่ว่า
ไปห้างไปไหม
เอาแต่จะไปกันแค่สาวๆอ่ะถ่ายคลิปไง
เขาไปกินข้าวกันเหรอไปด้วยดิ
เนี่ยจะไปถ่ายงบกินข้าวสาว
ไปถ่ายทิมมี่ไท ม์
ผมจะได้ประหยัดค่าแก๊สไปด้วยตอนแรกกะจะไปสยามพารากอนถ่ายคลิปอะไรเนี่ย
ถ่ายแบบผู้หญิงไปเที่ยว
ไปกินข้าว
ใช่วันหยุดวันไร
กัน เฮ้ยทุเรศแกขี้มูกโชว์หน้ากล้องทุเรศมาก
ก็ตามนั้นแหละ
ไปเหรอ
ไปด้วย
เขาไม่อยากอยู่คนเดียวเขาเหงาเขาอยากอยู่
ไม่แต่ว่าอันนี้มันคนละคอนเทนต์หรือเปล่า
กับคุณ
ไม่ผมไม่ติดในกล้องอยู่แล้ว
มันเห็นแล้วเนี่ยไม่ติดอะไรล่ะไม่ได้ภาณุเอาไงอ่ะ
ตัดออก
ก็เดี๋ยวหนูดูแลเองเดี๋ยวคนนี้หนูดูแลเอง
ไม่คุณจะไปหาเทนเดี๋ยวผมก็ไปกินข้าวเดี๋ยวคุณส่งผมแล้วผมไปกินข้าวก็ได้ไม่คุณจะไปห้างไหนตอนแรก
ไปอีทวิวผมไปแค่อีทวิวมันคนละจุดหมายแล้วทั้งนั้นอะ
ไม่เป็นไรผมไปได้พี่เกียรตินั่งแก๊ปไปคนเดียวเหงา นั่นแหละไปเอาตามมันต้องหนีไปเลย
เดี๋ยวถ้าเดี๋ยวหนูกันออกกัน
ใช่ถ้างั้นต้องช่วยพี่โลออก
ได้แล้วนั่นทำอะไรลุงนั้น ไปไหนลุง
ต้องอย่างนั้นแหละ
ไปแล้วไม่งั้นเดี๋ยวพี่ลุกเกิน
ไปถ่าย TikTok
ก่อนไปแล้วขอถ่าย TikTok หนึ่งคลิปนะคะ
This in the morning this is the time there.
เขาต้องไปธุระที่อีทวิวก่อนนะพานุจะกินอะไรอ่ะ
ไปทำอะไรอีทวิว
ไปไอ้นี่ไงไปแบบว่าไปแบบถ่ายเพื่อนสาวอ่ะ
เพื่อนหญิงพลังหญิงไง
ใช่เพราะว่าตรงนั้นมันมีแบบว่ามีแบบซุ้มหมาอะไรอย่างเงี้ยเราเป็นผู้สาวเราก็เลยต้องไปซุ้มหมา
ชื่อคลิปอะไร
ชื่อคลิปเที่ยว
หนึ่งวันไงเที่ยวสาวไงพี่
คือเราต้องมีโจทย์ให้แต่ละคนไงโจทย์ทับทิมไปหาสายหมาใช่แล้วอย่างเบสต้องไป
เครื่องประดับ
เบสหาเครื่องประดับ
หมา
อย่างเฟิร์นหาอะไร
ฟันปลอมหมาฟันปลอมหมา
ไม่ใช่เฟิร์นหาไอ้นี่เป่าสายของโทรศัพท์ ส่วนแป้งต้องหา
กางเกง
ใช่กางเกงสอยตังแล้วเป็นโจทย์ว่าเราต้องหาให้เจอกันภายในแบบคนละกี่นาทีที่เราจับได้
อ๋อใช่เมื่อกี้ไงที่เราจับกัน15 นาทีป่ะ
ก็อีกชั่วโมงอยู่นะภาณุไหวปะล่ะหรือภาณุจะแยกไปกินข้าวก่อน
รอก็ได้เดี๋ยวผมรอ
แยกได้นะไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรรอกินพร้อมกันนั่งกินเดียวเดี๋ยวมันแปลกๆแล้วไม่ถ่ายแฟชั่นอ่ะ
ก็แฟชั่นมันใกล้ไปไง
มันไปบ่อยแล้ว
ใช่มันจะแบบรู้ทุกซอกทุกมุมแล้วมันจะง่ายเกิน
พี่เอกไปกินรอไหมคะ
ไม่เอา
เขาอยากกินกับแฟนเขา
แฟนจบ
เราไม่มีแฟนแล้วก็ไปกินกัน3 คน
จริง
เดี๋ยวโต๊ะแยกเลยโต๊ะเด็กอ่ะพวกหนูนั่ง3 คนโต๊ะเด็กอ่ะ3 คน
เฮ้ยนั่งด้วยกัน
ได้
ภาณุจะไปไหนอ่ะภาณุจะแยกไปก่อนปะล่ะ
จะเดินไปด้วย
ทำไมคุณจะไปด้วยเหรอ
ไปได้ไหมอ่ะมันจะติดในกล้องเหรอ
ไหนบอกไม่ให้ติดกล้องไง
ได้งั้นผมรอตอนไหนดี
เราอยากดูอะไรไหมล่ะภาณุ
ได้งั้นเดี๋ยวผมไปเดินเล่นหัวก็ได้พวกคุณถ่ายก่อนก็ได้
ได้ไม่งั้นก็ตาผมก่อนไงแล้วให้เบสพาไปก่อนก็ได้เบสพาภาณุไปเดินก่อนไหมอ่ะ
คุณไปกันเลยเดี๋ยวผมเดินเล่น
ไม่ได้เดี๋ยวหลง
โอ้โหเป็นห่วงกันเหลือเกิน
เดี๋ยวมันบะเจอกันต้องเอาคนนึงลากออกไป
ก็ให้หนูกับพี่ไปก่อน
ใช่
ไปเลยผมเดินเล่น
เบสไปกับพี่เอกก่อน
ไปดูแล
เพราะว่ายังไม่ถึงตาเบสเดี๋ยวไปตาพี่ก่อน
เป็นกาด
ไม่เดี๋ยวแต่เขาต้องไปถ่ายก่อนไงภาณุอาจจะต้องรอก่อน
พี่เอกไปเดินเล่นไป
งั้นเราไปหาของที่ต้องซื้อกับพี่เอไปเดินเล่นพร้อมพี่เอ
พาภาณุไปเลยนะมาคู่แรก30 นาทีนะจับเวลา
ได้แล้ว
ไปเร็วคู่เราได้เวลาแล้ว
หนูต้องไปหาเครื่องประดับพี่เอกมีน้ำเปล่าเครื่องประดับ
ภาณุวุ่นวายมากผมว่าตอนนี้โจทย์ของผมนะผมจะซื้อสีส้มให้เขาเพราะว่าเขาน่าจะชอบเพราะเขาชอบพูดว่าผมเกิดวันพฤหัสคือเขาแบบไม่รู้เป็นอะไรกับวันพฤหัสถ้ามันไม่มีสีส้มก็เอาสีอื่นอยู่ดิ
ฟังแล้วเหมือนเด็ก
จริง
ไปร้านโทรศัพท์เลย
ผมจะดูที่512คิดว่าน่าจะพอดีเพราะว่าผมเคยไปดู
เขาซื้อให้คนหนึ่งแทนเลยไหมนะ
ไม่คุณแต่ว่าผมเคยไปดูโทรศัพท์เขาอะโทรศัพท์เขา512ตอนนี้เขาใช้ไปเท่าไหร่100ใช้แค่100
พี่เอกไม่ค่อยถ่ายไม่ค่อยอะไรไง
ใช่ตอนนี้ทุกคนทีมใช้ 13 Pro Max 1 เทเช่ปะใช้มากี่ปีก็ไม่เต็มมีหรือเปล่าเริ่มก่อนสวัสดีค่ะ มี 17 Pro Max สีส้ม 512ไหมคะ
มีแต่สีน้ำเงิน คือจริงด้วยอ่ะตามที่พี่เอกพูดเลยอ่ะ
อยู่ในช่วงหายากขอบคุณนะคะ
มีสีขาวหนึ่งทีนะ
สีขาวหนึ่งเท อยากได้สีส้มขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะ
เหมือนพี่เอกพูดเลยไม่แล้ววันนั้นน่ะทุกที่ที่หนูไปมีสีส้มหมดเลย
ใช่แต่วันนี้ทุกที่ที่ไปอาจจะมีแต่สีน้ำเงิน
เพิ่งห่างกันประมาณ2 อาทิตย์เองนะ
ไปไหนคะ
นี่ไงแต่หนูไม่ค่อยได้มาอีสเวลอ่ะไม่
ดูดิ
เฮ้ยไปดีไป
ผ่านแล้วเนี่ย
ไปเหมิดดีกว่าอันนี้ส่วนตัว เครื่องประดับอ่ะเนาะ15 นาทีครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงใครก็ได้ช่วยหน่อยช่วยหน่อยพี่เอก
ผ่อนไปเลย
จริงเหรอ
ใช่
มี 17 Pro Max สีส้มไหมคะ512ว่าเดี๋ยวดูให้ค่ะเดี๋ยวเช็ค
นาฬิกาปีศาจปะ
ไอ้มู่
นาฬิกาของมู่หลานเนาะ
ไม่ใช่
ไม่มี โอเคค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
จบร้านสองไม่มี
ร้านสองไม่มี
จริงคุณไม่มีสีส้มมันหายากมาก
มาแล้วมาแล้วพี่เฟิร์นเราไปไหนกันดีล่ะจ๊ะ
ไปไหนดีพี่เอกอยากไปไหนไหม
ดูตรงนี้แล้วขึ้นไปชั้นบนต่อ
ไหน
ชั้นบน
ดูได้ซื้ออะไรดีอ่ะเดี๋ยวดู M Lab ก่อน
ได้เอาเลยเอาเลยเอาเลยเดี๋ยว รอตรงนี้แล้วกันนะมันเผื่อกล้องมันไม่ได้พี่เอกเดินเข้าเลยพี่เอกเดินเข้าเลย ช่วยด้วยค่ะทุกคนตอนนี้เราต้องพาพ่อคุณพ่อในการแอบเพราะว่าตอนนี้พี่แป้งกับพี่ทิมขึ้นไปด้านบนนะทุกคน iPhone 17 อยู่แค่เอื้อมมือเท่านั้น
ก็ทำไมอยู่ดีๆวันนี้แกถึงอยากออกมากินข้าวแบบแต่งตัวพร้อมเลย
คือตอนนี้ที่เครียดคือเราไม่รู้จะพาพี่เอกไปเดินตรงไหนเพราะว่าเราก็แอบบอกว่าเรามาทำภารกิจ challenge ต่างๆนานาทั้งๆที่จริงๆคือไม่มี challenge อะไร
2 ล้านและไม่มี 17 Pro Max ไหมคะสีส้ม512
คู่นะค่ะเลยค่ะพี่จ๋า
หรือว่าเราจะได้กลับบ้านเขาเดินไปนู่นแล้วนู่น 17 Pro Max อยู่ฝั่งนู่นค่ะ 17 Pro Max จบไม่มีสีส้มใช่ไหมคะ
จบ ขอบคุณนะคะ
เฮ้ย
คุณมันมีสีน้ำเงินจริงว่ะ
บอกแล้วมันเป็นช่วงของสีน้ำเงินคือก่อนหน้านี้คุณบอกว่าสีขาวหายากมากใช่ไหมตอนนี้มีนะจ๊ะบอกก่อน มี 17 Pro Max
สีส้ม512นะคะ
มีแต่โปรพี่สีส้ม
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ sorry นะจ๊ะไม่มีเลยล่ะ
ทุกคนตอนนี้ก็คือเดินทุกร้านที่มันมีป้ายว่ามี 17 Pro Max ได้เครื่องไว
รอไม่นานจริงหรือเปล่าสวัสดีค่ะ
พี่มี 17 Pro Max สีส้มไหมคะ512
7 Pro Max สีส้ม
ไม่มี
ไม่มีหรอคะขอบคุณค่ะงั้นหนูเอาเครื่องนี้นะ
ติด
เล่นละเล่น
ไปไหนต่อข้างนอกมีอีกคุณข้างนอกมีอีกหนุ่มแต่ว่าถ้าสมมติข้างนอกอ่ะไม่มีแล้วก็คือไม่มีแล้วนะ
นี่คือหมดแล้วนะ
ใช่เพราะผมไม่เอาเครื่องแบบเครื่องตู้อะไรอย่างเงี้ยผมน่าจะซื้อศูนย์
ใช่ซื้อศูนย์ดีกว่าค่ะ
มาแล้ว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 เนียนๆ
ไม่รู้ไอดีดาร์อยู่ไหน
อาดิดาสอาดิดาสเดี๋ยวหาให้ค่ะ
ไม่อะไรหรอกของเรายังเหลืออีกตั้ง20 กว่านาทีอยู่พี่เฟิร์น
อ๋อโอเค
ใช่
สวัสดีค่ะ
มี 17 Pro Max ไหมคะสีส้ม
สีส้มไม่มีเลยเหรอคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จบแล้ว
แหมสีคุณหาง่ายแล้วค่ะตอนนี้
หมดแล้วคุณน่าแล้วเพาไปคุณก็จะไม่ได้โปรอะไรเลย
ใช่
เพราะว่าอาจจะไม่มีด้วยซ้ำ
หรือว่า เราย้ายห้างไหม
ก็ต้องย้าย
ก็บอกนางว่าแบบเฮ้ยห้างนี้แบบถ่ายไม่ได้ไม่มีของถ่ายไม่มีของอะไรเลยอะไรเงี้ย ไปที่แฟชั่นไหมผมว่าแฟชั่นก็เยอะแต่ยังไม่ได้เช็คเลยที่แฟชั่น
ไปแฟชั่นจำได้ไหม
เราได้ของ
ได้แต่แทบไม่มีมีร้านเดียว
ใช่แต่ผมว่าอาจจะมีร้านที่มันหลงเหลืออยู่ไอเบสทำไงวะเนี่ยไม่ใช่พาไปนั่งกินอะไรกันแล้วนะ โทรหาเบสโทรหาเบสเมื่อกี้เราถามหมดแล้วนะคะก็คือทุกช็อปที่มันมีป้ายอะทุกช็อปแล้วจริงๆไม่มีเลย
อยู่ไหนอะ
หนูอยู่ชั้น2นะซูเปอร์สปอร์ต
ของพี่ทีมหาไม่ได้เลยอาจจะต้องย้ายห้างของมันน้อยเกินหล่อน
อ๋อของพี่ทีมหาไม่ได้ต้องย้ายห้างใช่ไหมพี่เอกเราอาจจะมีการย้ายห้างนะ
กินข้าวก่อนไหม
เขาบอกว่าได้แต่ว่าขอกินข้าวก่อนได้ไหมเขาบอก
อุ้ยเขาบอกขอกินข้าวก่อนได้ไหม เดี๋ยวไปคุยกันจ้าหน้าซูเปอร์สปอร์ตนะจ๊ะเดี๋ยว
ฮายไม่เจอเครื่องประดับใช่ไหม
ไม่เจอเลยพี่เอกก็ไม่เจอรองเท้าวิ่งเลย
ภาณุหารองเท้าวิ่งทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันพูดไปก่อน
ไปกินข้าวก่อนไหมหรือจะไปไหนเนี่ย
จะย้ายห้างอ่ะ
ไปห้างไหน
หรือไม่ก็ไปแฟชั่นไหมล่ะภาณุมันน่าจะร้านขายเยอะกว่าเพราะหาไม่ได้เลย
คุณหาในตอนเนี้ย
ก็หาไอ้นี่ไงของผมต้องซื้อไอ้สายจูงหมา
มันไม่มีของหมาเลยตอนนี้ที่ห้าง
แต่เหมือนแฟชั่นมีงานหมาแล้วตอนเนี้ย
อ๋อใช่ใช่ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง 1.5 หรือเปล่าไม่รู้จำไม่แน่ใจ
โอเคไปถ้านั้นเร็วไปกันดีกว่า
ไปแฟชั่น
เราต้องลงนะคะเนี่ย
เพราะบางครั้ง
ฉันขับรถมาที่นี่ทำไมคะ
มันไม่มีของไงไม่มี
โอเคมันไม่มีสายจูงหมาไป
ไม่มีสายจูงหมามันไม่มีเครื่องประดับด้วยใช่ไหม
ใช่หาไม่เจอเลย
ไม่มีกางเกงใช่เห็นไหมบอกแล้วอดซื้อกางเกงเลยว่ะห้างนี้อยากได้อะไรไหมคุณอยากกินอะไรห้างนี้เหรอเมื่อกี้หรือไม่มี
ก็มีไก่ทองน่ากิน
แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปไก่เงิน คุณ วุ่นวายสุดๆฝากหน่อยนะ ไม่มีค่ะไปห้างต่อไปกันเราจะต้องทำภารกิจเราให้สำเร็จให้ได้วันนี้ โอเคทุกคนเรามาอีกห้างแล้วนะคะคือแบบว่าเมื่อกี้มันไม่มันไม่ได้ของอะภาณุแล้วตอนนี้คุณจะไปทำอะไรคุณจะแยกไปอีกไหม
ผมไปดู JD Boy เฮ้ย JD Store
ไปเลยไปเลยลองไปดู
คุณผมขอเงินหน่อยดิ
ไม่เอาผมไม่เอารองเท้า
ไปกับคุณก็ได้
ไม่เอาไม่เอาไป JD เลยไปดูก่อนแต่อย่าเพิ่งซื้อนะไปดูเฉยๆดูอ่ะดูอ่ะ
บ๊ายบาย Human Made โปเกมอนเทรนเนอร์บ๊ายบาย
นึกออกแล้วร้านหมา
เจดีอยู่แถวนี้
พี่เอกไปเดี๋ยวเราไปไอ้นี่ไปเดี๋ยวหนูพาไปเที่ยวไป
ผมจะไปดูวิปครีมดองกี้น่ะ
อยู่ในแผนตอนไหนวะเนี่ย
พูดยังไงก็ได้ให้ภาณุไม่อยากไปภาณุไม่อยากไปเดินซุปเปอร์มาร์เก็ตค่ะมันเป็นคนไม่ชอบเดินเพราะว่าเวลาผมเดินผมจะแวะทุกอย่างที่ผมอยากดู
นี่ไงจริงๆก็เข้าได้นะพี่จะเข้าปะ
เราจะไปรอที่กินข้าวได้นะ5 คนเดี๋ยวให้ผมเดินนะแต่ไปรอที่กินข้าวนะ
โอเค
จะกินข้าวอยู่อย่าง
เดียว มาร้านแรก AS
โอเคทุกคนตอนนี้นะคะเราอยู่ด้านหน้าดองกี้นะคะข้างในมีวิปครีมค่ะ <laughs> ไม่ใช่คือตอนนี้เราต้องไป AIS ซื่อนะคะทุกคน
นี่เขาแข่งฟันดาบกัน
จริงเหรออยากดูอ่ะที่มันแบบ สวัสดีค่ะมี 17 Pro Max สีส้มไหมคะ
มีแค่สี silver กับสีชมพูครับ
ไม่มีค่ะร้านแรก
ถาม JB ไหม
ได้มันมีป้าย iPhone นะคะ
มีป้าย iPhone
เขาจะถาม
ไมโครโฟน HyperX ลดราคาไหมคะคนละอย่างคนละอย่าง
สวัสดีค่ะมี 17 Pro Max 512ส้มไหมคะ
สีส้มแอบมีความหวังหนังน้ำตาริน
อันนั้นหมดหรือเปล่า มีความหวังแต่นั่งน้ำตาลินแล้วว่ะทุกคน
512ไม่มีค่ะมีแต่1 เทราไบต์
สีส้มเหรอคะ ขอบคุณค่ะ
จบแล้ว
1 เทมันเยอะเกินสำหรับคนอย่างภาณุ
เราไปหาอะไรกินกันดีกว่าชั้นล่าง
อยากไปไหนอยากกินอะไร
เขายังไม่หากันเลยเหรอ
เขาน่าจะกำลังเดินหาตามร้าน
ไม่หรอรอหาก็ได้แล้วกลับมาแล้วก็เรากินใช่ไหมเบ๊ก็ไปหาต่อ
คุณคะตอนนี้คุณเอกภาณุเขาหิวข้าวมากเลยเขาจะไปกินข้าวแล้วแต่ดีที่เขาไม่ขึ้นข้างบนเขาลงล่าง
คือพวกพี่แป้งกับพี่พิมพ์อยู่ชั้น3ซึ่งเราทำยังไงก็ได้ให้เราอยู่ชั้นล่างๆดีที่สุดเพื่อไม่เป็นการเจอกัน
เดี๋ยวค่อยสลับตากันไป เนาะเบสเนาะค่อยสลับตากันไปกับพวกพี่เก๋
อุ้ยเราต้องซื้อเครื่องเปล่าแล้วแหละทางนั้นอะทุกคนมันย่างอะไรเนี่ยหอมจัง
จริงผมหิวข้าวแล้วคุณรีบดู
จริงมันอยู่ญี่ปุ่นมะเนี่ยเหมือนอะไรสักอย่างญี่ปุ่นย่างอะ
สวัสดีค่ะ หนูมาซื้อ iPhone อีกเครื่องนึงแหละ
มีสีส้มไหมคะ512
ไม่มีเลยครับลูกค้าผมมีแค่ตัวสีน้ำเงิน
จบแล้วขอบคุณค่ะผมว่านะเราหาต่อวันอื่นได้ พี่เอกต้องรอก่อน
ถ้ามันไม่มีจริงๆไงแต่ว่าถ้ามันมีเรา
ก็มันไม่มีนี่
อันนี้ละเราว่าถามเครื่องศูนย์ก่อน
พี่คะ17 Pro Max สีส้ม512มีไหมคะ512โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จบซึ่งบอกคุณแล้วเครื่องศูนย์ไม่ค่อยมีน่าจะหมดเร็ว
ใช่ เพราะว่าคนน่าจะช่วงชิงกันนะทุกคนเพราะว่าทุกคนมันต้องใช้โปรอยู่แล้วไง
ใช่ถูก
เครื่องประดับด้านล่างเต็มเลย
อุ้ยไหนลองแวะดูไหมล่ะ
เดี๋ยวเราลองก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยเดินมาไง
เดี๋ยวเราเข้าไปในร้านเราค่อยเอาออกมาตรงนี้เนาะ
ใช่เราก็ค่อยออกมาไงเราก็ไปส่งพี่เอกก่อน
จะดูก่อนไหมเนี่ยเต็มเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูเดินมาอีกรอบนึงไงเครื่องประดับนี่ไงหนูดูราคาไปแล้วไม่หนูจะเอาร้านด้านขวาอย่างเดียวพี่เอก ไม่เอาร้านนี้
ตอนนี้เขามุ่งหน้าไปดูแต่ของกินนะ
ใช่
แบบถือว่าแบบเราหลอกล่อได้เยอะมากเปล่าเขาหิว
แต่มุมด้านหลังอ่ะพี่เอกดูมีอายุมาก สิ
5 คนใช่ป่ะ
5 คน สวัสดีครับอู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 อาอาอาอูอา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 
สวัสดีค่ะมี 17 Pro Max สีส้ม512ไหมคะ
ขอบคุณนะคะ
เห็นไหมจบแล้วคุณเอาไงคะกับชีวิตคุณ
หมดแล้ว
ดีแท็กไหมดีแท็กกับทวนเดียวกัน
ลองถามดูก่อนอีกดีแท็กนะทุกคนอันสุดท้าย
17 Pro Max
17 Pro Max ค่ะสีส้ม512
มีแต่สีบลูเหรอคะ
ขอบคุณนะคะ
จบ
สีบลูนะจบแล้วทุกคนอดจริงๆแล้ว
ต้องรอ
โอเคทุกคนเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะโอ้ได้ของจะย้ายห้างอีกก็ไม่ได้แล้วคุณมันเย็นแล้วอ่ะ
มันเย็นแล้ว
น่าจะรถติดมากๆแล้วก็แบบไม่คุ้มกับเวลาไปนะ
เอาใหม่พรุ่งนี้เอาใหม่พรุ่งนี้
เออจะเอาใหม่พรุ่งนี้
โอเค
แล้วตอนนี้ไปกินข้าวพาไปกินข้าวซะให้จบๆมันจะได้ไม่สงสัยโอเคซาริโอก่อนขอแวะแป๊บนึงนะทุกคน เขาอยู่ในร้านอาหารรอเราเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้เราสองคนเป็นผู้มาสายนะคะ
เพราะเราหมดแต่ไปช้อปปิ้งอยู่ไงล่ะ
แต่เราไปซื้อของให้เขาไงเขาไม่มีสิทธิ์โกรธนะคะนั่นไงโอ้โหโอ้โห
พี่เอกพูดเมื่อกี้พี่เอกพูดว่าอะไรรู้ไหม
โอ้โหพูดว่าอะไร
พี่แป้งไปหาแฟนใหม่
อ้าวแล้วคน breakfast อะคน breakfast อะ
คนว่ายังอยู่รับหมอกแฟนใหม่จำนวนมาก
เจอไหมปลอกคอหมา
ไม่มีเลยมันไม่มีแหละแต่มันไม่ถูกใจ
เมื่อกี้ผมจะเล่าของผมเหมือนกัน
อะไร
หาไม่ได้
หาอะไร
ทุกไซส์หมดแล้วก็ว่าบางร้านบอก42ไม่มีคราวนี้ผมเลยว่าเนี่ยจะขอถามคุณ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เอาพี่เอกซื้อโทรศัพท์ใหม่เหรอ
นี่ไง EVO L อะไรนะ
ซื้อโทรศัพท์ใหม่เหรอ
ใช่โทรศัพท์ใหม่
ซื้อตอนไหน
ก็ผมก็นั่งบินลงตอรี่เลยก็ได้เครื่องผมก็ลงในจีไปเมื่อวันก่อนพอดีเขาโทรบอกว่าเครื่องมาแล้วผมจองไว้ไง นั่งแบนมอเตอร์ไซค์ไปเอา อย่าบอกนะว่าคุณหาซื้อให้ผมอยู่
เอาจริงไหมวันนี้พี่ทิมจะไปซื้อโทรศัพท์ให้คุณเพราะว่าไม่อยากเป็นหนี้บุญคุณคุณที่คุณซื้อให้เขา
อ๋อ
เขาบอกว่าเขา
แล้วไปถามทุกช็อปเลย
อย่าบอกนะที่ไปอิทวิวก็ไปหาเหมือนกันแล้วไม่มีตอนนี้ผมเข้าใจมันยากจริงขนาดผมยังต้องจองไว้เลย
เฮ้ยเราไม่ดีใจหน่อยอ๋อแฟนคุณเขาไปหาโทรศัพท์ให้คุณเนี่ย
ไม่เป็นไรฮะเพราะว่าผมไม่ต้องการของจากแฟนผม ผมต้องการซื้อให้อย่างเดียวไม่ต้องมาตอบแทนผมนะ
ประหยัดไปได้หลายมือ
แล้วมีตอนไหนวะ
แต่ของผม512เองนะผมจองมา
คุณเท่าไหร่
1K
ผมซื้อ1 เทไง เขาลงคอนเทนต์บ่อยกว่าผมคือผมซื้อ512เพราะว่าผมรู้สึกแบบว่ามีไอ้คาวแล้วมันก็ไม่จำเป็นขนาดนั้นผมก็เลยสั่งแค่512
แล้วคือซื้อใหม่ไม่คิดจะอวดคนอื่นบ้างหรอ
ไม่มีที่อวดเหมือนไอ้ตาลอ่ะ
อุ้ย
ผมพูดถูกไหมเมื่อกี้สิ่งที่ผมกำลังจะไปซื้อคือสีส้ม512ถูกปะคุณซื้อสีส้ม512เหมือนกันเหรอ
เป๊ะเลย
เมื่อกี้คุณรู้ป่ะผมถามเป็นเกิน10ช็อป
จริงเหรอ
ไม่มี
ทุกช็อปด้านบน
โอเคค่ะทุกคนก็ไม่มีนะคะวันนี้ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าไม่ fail มากเพราะว่า
ถ้าคุณซื้อมาคือมันมี2เครื่อง
ใช่โอเคไม่เป็นไรนะทุกคนก็ไว้ EP หน้านะคะเดี๋ยวค่อยหาอะไรอย่างอื่นจัดคืนให้หรืออาจจะไม่ต้องก็ได้เจ้าๆกันไปภาณุไม่ได้อยากได้อะไรจากเขาใช่ไหม
อยากได้
อยากได้อะไร
กางเกงคุมฮาร์
ผมว่าผมขอบคุณเขาอย่างเดียวก็พอที่เขาซื้อให้ผม <laughs> ไม่ต้องไปอยากทำอะไรคืนให้เขาไปเจอกันใหม่ EP หน้านะคะทุกคนอยากให้เราทำอะไรก็คอมเมนต์บอกได้นะคะไว้เจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบายจิ้มจ้า